สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้จะพามาอัปเกรดรถนะฮะว่าปัจจุบันมีรถอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานตอนกลางคืนนะฮะก็ได้รถคันนี้มาเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ ก็ ลูกโอนให้พ่อนะครับไม่ใช่พ่อโอนให้ลูกรถจริงๆรถเป็นรถรถของลูกสาวนะครับ แล้วก็ ลูกสาวเปลี่ยนรถคันใหม่ก็เลยให้พ่อใช้ คันนี้จะเป็นนะฮะโตโยต้านะครับ Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสอง หรือว่าปี สองห้าสี่ห้า คันนี้จะได้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นรุ่น cab นะครับ เป็นรุ่น cab นะฮะ สภาพนะฮะ สีสันเดิมบางเกือบทั้งคันนะครับ จะมีเก็บงานสีบ้าง จะมีริ้วรอยงานสีบ้างเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ นะฮะ แต่พวกนี้คือสีเดิมโรงงาน เจ้าของไม่เคยใส่แม็กไลเนอร์นามานะครับ มีขอบแต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะฮะดูจากลอนกระบะยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ นะครับ สภาพยังโอเคอยู่เลยนะครับ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ก็คือเดิมหมดนะครับ จะปรับสภาพแล้วผมจะมารายงานรายงานอีกทีนึงนะครับให้มันดูง่ายกว่านี้หน่อยนะครับ ตอนนี้มันจะดูยากหน่อย นะครับเพราะรถไม่ได้ล้างเขาใช้งานอยู่ประจำนะครับ สีสันเดิมบางนะฮะ จะเคยเก็บแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะฮะพวกนี้ก็สีเดิมโรงงานนะครับ ภาษีก็หกหกนะฮะ เล่มเอกสารพร้อมโอน มีริ้วรอยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขัดไฟหน้าทำความสะอาดก่อนแล้วมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนภายในก็คร่าวๆธรรมดาที่รถซื้อมานะครับ จะต้องมีฝุ่นมีอะไรเนาะเพราะว่าเราซื้อรถ บ้านนะฮะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีตำหนิเบาะนิดนึงนะฮะแต่คันนี้เป็นสองเกียร์นะครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับ นะครับ สภาพเบาะก็ยังโอเค ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ นะครับคันนี้เป็น โฟร์ wheel ราคาคร่าวๆคันนี้นะฮะถ้าจะเอาตามสภาพไม่ได้เก็บงานให้ก็อยู่ประมาณ ก็อยู่ประมาณสองสามเก้านะครับสองแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็มีเปลี่ยนของเหลวให้จัดส่งให้ฟรีร้อยโลนะครับ แต่ถ้าจะให้เก็บงานรายละเอียดพวกสีสันต่างๆ เก็บเบาะภายในต่างๆ ของเหลวเปลี่ยนให้เช่นกันนะครับ ก็อยู่ประมาณสองสี่เก้านะครับสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะส่วนคันนี้วีโก้นะครับ ปีสองห้าห้าศูนย์เป็นตัวออโต้รุ่นท็อป สี่ประตูนะครับ เป็นตัวเตี้ย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Airbag เอ บี เอส ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลย เป็นกระจกไฟฟ้า ภายในเป็นลายไม้ พวงมาลัย Airbag นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับ คันนี้ก็ราคาตั้งอยู่ที่ อ่าถ้าไม่เก็บงานนะฮะ ไม่เก็บรายละเอียดสีก็ สองหนึ่งเก้า นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าจะให้เก็บงานรายละเอียดสีนะครับ ผมรอนะฮะ จริงๆก็จะเก็บไปแล้วนะครับ จะมีเก็บสี นะครับ รายละเอียดนี้นิดหน่อย นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พอเก็บงานสีแล้วก็จะอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ เก็บงานแล้วก็จะอยู่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ จัดส่งให้ฟรีร้อยกิโลเหมือนกันนะฮะ เก็บสี ก็คือรถมันมีเบียด ฝั่งนี้นิดนึงนะครับผมนะ ก็แจ้งกันตามจริงนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าปี สองห้าห้าสี่ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แอล เอส นะครับ กระจกไฟฟ้า ภายในเป็นกระจกไฟฟ้า ก็ใช้งานอยู่ก็วิ่งซื้อรถอยู่ประจำนะครับ เมื่อวานก็ได้ใช้ก็ไปซื้อรถไทเกอร์นั่นแหละนะครับ ยังมีริ้วรอยพวกเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้ก็ตั้งอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้จัดได้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หรือ เก้าพัน นี่แหละนะครับ ค่างวดก็ไม่กี่พันนะฮะ สี่พัน ห้าพัน นะครับ อันนี้เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ สวยๆ เครื่องดีไมล์วิ่งแสนจะแสนเอ็ดนะ เพราะว่าผมขี่อยู่ประจำ นะครับ ก็ใช้เงินนะฮะ ส่วนราคารถก็ สองห้าเก้า เป็นเงินสด ถ้าเป็นเงินผ่อนก็บวกอีกหมื่นหนึ่งนะครับ ก็เป็น สองหกเก้า สองหกเก้า ก็ใช้เงินประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นนะครับ จะใช้เยอะหน่อยนะครับ เป็นเชฟ ใช้เงินดาวประมาณ ห้าหมื่น ค่างวดก็อยู่ นะครับ สี่พัน ห้าพัน นะครับ เหลือแค่นี้เลย นอกนั้นก็ มี วีโก้สมาร์ทเข้าอยู่นะครับ ก็ไปไปเก็บสีอยู่ แต่ว่ารอ รอรถนะครับ รอก็ รถมันไม่ค่อยเดิมเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะได้ราคาถูกๆนะครับ ถ้าเป็นรถไม่เดิม ท่านใดที่หารถ ที่เป็นโฉมใหม่ๆ ได้ตัวเปิดแคปอะไรนะฮะ ก็ ก็โอเค ส่วนการขับขี่ดีมากนะครับ ตัว วีโก้ Smart นะครับ รอเก็บสีประมาณวันสองวันน่าจะได้ออกมานะครับ แล้วก็จะปรับสภาพตามความสะอาด นะครับ เราเหลือรถประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็ปล่อยของตัว Mitsubishi Strada นะครับ ที่เป็น โฟร์ wheel ไปลูกค้าจากโคราชมารับไปแล้วนะครับ เราเหลือรถแค่นี้เลยนะครับ นอกนั้นก็มีงานเก็บงานสีในอู่บ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมันเสร็จๆให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถโทรสอบถามก่อนได้ว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองนะฮะ ก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวมาทางโกสุมจะเจอปั๊มคาว เอ่อจะเจอปั๊มปตทเปิดใหม่นะครับ เลยมาอีกนิดนึงไปทางโกสุมนะครับ ก็ จะอยู่ขวามือนะครับ เลยมาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ